มานี่เร็ว ไอ้เสือ หมาผู้อื่นนี่พี่น้อง ข่อยออกมาเล่นมันหังออกมานำ เจ้าของเขาเปิดประตูมันเลยออกมา มานี่เร็ว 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 มาเร็ว มาเร็ว เอาตัวหนึ่งไปไหนล่ะ เอาตัวนั้นไล่คือเสือไปใส่วะ พี่น้อง ข่อยออกมาเล่นอันแถวซอยข้างบ้านข่อย ข้างบ้านข่อยล่ะ ซอยในบ้านข่อยล่ะ <coughs> มานี่เร็ว นี่พี่น้อง หมาก็บ่เข้าใกล้ หมาก็อยู่ไกลๆ พุ้น มันบ่อยากเข้าไป มานี่เร็ว ไอ้เสือมานี่ มึงสิย้านกูไปหยังเลยนี่ บัดยามอยู่ในบ้านมึงคือเห่ากูดีแท้ มานี่เร็ว เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง มันสิย่างไปหยังพุ้น เว้ากับหมาซื้อบัด โอ้ พุ้นเด้ตัวหนึ่ง เห็นแต่ดากมันพุ้น พุ้นมันเข้าไปข้างในพุ้นตัวหนึ่ง ในป่าหญ้าพุ้น โอ้ เครื่องบินมาอีกแล้วพี่น้องพุ้น ป๊าด เครื่องบินคือมาดูแต่ว่า 5 นาทีต่อคัน พุ้นคันหนึ่งก็บินอยู่พุ้น นี่คันหนึ่งนี่น้อยนี่ พุ้นคันหนึ่งใหญ่ๆ พุ้นพี่น้อง บินเทิงหัวข่อยนี่เด้เดิน ไปแล้ว ไปแล้ว พุ้นไปแล้วพี่น้อง พุ้น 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 เครื่องบินไปแล้วพุ้น เอา นี่คันหนึ่ง นี่ลำหนึ่ง นี่ลำหนึ่งเหลียวเห็นน้อยๆ คันนี้อยู่สูงพี่น้อง ลำนี้อยู่สูง สิไปไส ไปทางอุบลเหมือนคันนี่ ลำนี้สิไปทางอุบลนั่นน้อยๆ นั่น